ขอขอเจ้าของพื้นที่ เราก็เลยไปที่ศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียง ก็ขอเพื่อนอีกว่าเรามีเรื่องเดือดร้อนจริงๆคือเราเราไม่อยากจะให้พญานาคนี้ หายไปจากความรู้สึกเพราะว่า เอฟ ซี เขาร่วมใจกันสร้าง ก็เลยไปขอขออีกบอกว่าถ้าหากว่าได้จริงๆตรงเจ้าปู่นาโพนาเพียงเนี่ยเขาจะมีหมอลำซิ่งตลอดแต่ป้าบอกว่าขอเป็นแค่ลำแค่บนให้กับนางรำนี่มาลำ ก็ขอเหมือนกันกับที่ขอกับปู่ปริจิตรค่ะบอกว่าขอให้ได้พื้นที่ภายในเดือนพฤษภาคม วันนั้น เราคือเราก็หากับเมเดเนี่ยเมเดเขาก็จะ search หาเขาเขาเป็นคอมพิวเตอร์เขาเป็นอะไรเขาก็จะหาหาแล้วก็บอกอ่าตรงนี้นะตรงนี้นะ ก็คือวันนั้น ฝันว่า ได้มาวาดพญานาคอยู่ลานกว้างมาก กว้างมากเลยแล้วก็มีพญานาคตัวหนึ่งเนี่ย เหมือนกับอยู่ในถ้ำเป็นสีขาวตัวเล็กแล้วก็บอกว่าคือเขาม้วนตัวเข้าไปในถ้ำแล้วเขาก็หันมามองเราบอกว่าเหมือนกับความหมายคือ ฉันไปก่อนนะแล้วเธอตามฉันมานะอะไรอย่างนี้นะคะ คือวันนั้นคือฝันแล้วก็เช้ามาก็ไปกับพี่หนิงเมเดย์ แล้วก็ มาได้ที่ตรงนี้ ซึ่งเจ้าของที่บอกว่า สามวันก่อนนะมีคนจะมาซื้อแต่เขาตังไม่พอขาดอยู่แค่ สามหมื่นหรือกี่หมื่นนี่แหละเขาก็เลยไม่ได้แล้วเราก็มาพอดี เราก็ทุ่มเททุกอย่างใส่ตรงนั้น ก็เลยได้ที่ตรงนี้มา แล้วก็ ด้วยความดีใจหลายๆอย่างมีบางคนบอกว่าถ้าเธอไม่ได้ที่นสสี่จอฉันจะเล่นงานเธอตลอด ป้าก็บอกในไลฟ์สดบอกว่าภาวนานะปู่ขอให้เป็นนสสี่จอ คือเราซื้อที่ตรงเนี้ยเราคิดว่าแค่ว่าเป็นโฉนด แต่วันที่ไปโอนเราไปดูหัวกระดาษเราบอกเฮ้ยไม่เดมันเป็นนสสี่จอ มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่านั่นแหละคือคือเริ่มที่จะเชื่อมั่นกับปู่ปริจิตรมากกว่าเดิมจากแต่ก่อนเราไม่เคยได้อะไรมาก เราก็ได้ไปแก้บนทุกอย่าง แล้วก็ พอจะย้ายเราก็บอกลุงเราจะเอาทุนที่ไหนย้ายนะเมื่อเราซื้อที่หมดแล้วอะไรแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่าน ออกทุน ในการที่จะนำรถ รถอะไรนะลุงเขาเอิ้นรถเอียงเขารถเข่งเลยยัง อีกอันหนึ่งเนี่ยหาขั้นนะไหม รถพ่วงใช่ไหมห้าคัน ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ท่าน ไม่ได้เอาเงินให้ป้านะคะแต่ท่านโอนเข้าไปที่ บริษัทรถเขาเลยคือเราไม่ได้เห็นอะไรเลย เพื่อที่จะให้เราได้พาองค์ปู่ปริจิตรออกมาจากพื้นที่ แค่ได้รถแค่ได้เคนเราก็ดีใจ ส่วนที่เหลือเราก็ทุ่มเท คือใครมีเล็กมีน้อยแล้วก็ผสมผสานกันไปแล้วก็ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทำเป็นโครงแล้วก็ ตัดองค์ปู่เป็นห้าส่วน แล้วก็ได้ขึ้นรถ เขาจะมีของสิบล้อไหมก่อนลืมอีกแล้ว รถพ่วงเนาะห้าคันนั้นลงมาที่จำปาดงค่ะ เข้าเขตสกลนคร เข้าเขตสกลนครเท่านั้นค่ะ คือข้างทางเนี่ยเพิ่นมีพวงมาลัยดาวเรืองเพิ่น เหมือนกับพนมมือแล้วก็เด็กน้อยก็พนมมือแล้วบอกขอพรแล้วรู้สึกว่า คือเพื่อนอยากจะย้ายมาตรงนี้จริงๆผ่านอำเภอพังโคน มี ผู้ผู้สูงอายุก็ได้เขานั่งชุดขาวค่ะคือตั้งใจใส่ชุดขาวแล้วก็นั่งเก้าอี้เรียงแล้วก็ พนมมือคือตอนนั้นเราอ่ะห้าทุ่มแล้วค่ะเราคิดว่าทุกคนคงจะหลับหมดแล้วแต่ว่ามีชาวบ้านที่ ที่เพิ่งนั่งรอมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่งพนมมือรออยู่เราน้ำตาไหลเลยเขาบอกว่า ตรงนี้แหละ น่าจะเป็นจุดที่ ปู่ปริจิตรเพื่อนอยากจะอยู่ ทุกคนทุ่มเทเต็มที่ยูทูบเบอร์แล้วก็ ลุงป้า เอฟ ซี ด้วย ลุ้นกันทุกอย่างเพราะทั้งสายไฟทั้งป้ายทั้งอะไรต้องหลบซิกแซกแต่ทุกอย่างนะก็ผ่านมาได้ดีแต่บนผิดตรงนึงคือสะพานลอยมาตกใจมากเลยเหลืออยู่แค่นิดเดียวสะพานลอย หางหางไปนิดเดียวใช่ไหมลุงลุ้นมาก ทุกอย่างที่มาและที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือเราเราเอ่อน่าจะเป็นตรงที่เต่างอยที่เราไปทำส่วนหางนี่โดนสายไฟเพิ่งขาดปั๊บเราก็บอกอุ้ยเขาจะโกรธเราหรือเปล่าเขาจะอะไรหรือเปล่าเราก็พอพอถึงจำปาดงแล้วก็ให้ยูทูบเบอร์เนี่ยกลับไปสอบถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะสายไฟเท่าไหร่คะแต่สิ่งที่เขาตอบมาเขาบอกว่าเป็นบุญวาสนาเขาคือเหมือนปู่ให้โชคเขาแล้วที่มาเกาะสายไฟบ้านเขา คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่น่าเชื่อจริงๆเรารู้สึกว่า ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ นี่แหละค่ะเป็น จุดที่ ขอบคุณมากๆค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้ ปู่ปริจิตรนะคะ ขอบคุณมากค่ะจากกกอกมาถึงจำปาดงแล้วก็ได้ทาสีได้บวงสรวงวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านสุรชัยชินชัยนะครับ ทนายความนะครับซึ่งเป็นทนายความของป้าแตนนะครับที่ท่านดูแลอยู่ก็เรียนเชิญท่านมา กล่าวนะครับ กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาในงานวันนี้นะครับ
มาได้มาใน มณฑลพิธี อันศักดิ์สิทธิ์ ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะถือว่า เป็นวัน ฤกษ์ดี แม้กระทั่ง บ้านเมืองก็ถือว่าเป็นราชาฤกษ์ เมื่อสักครู่ได้ ฟังว่าที่แห่งนี้ เป็นนสสี่ จอ นั่นแหละครับก็คือครุฑสีแดง ถ้าอันเต็มก็คือโฉนดที่ดิน คือจะสังเกตว่า ถ้าถ้าครุฑเขียวก็จะเป็นนสสามก ถ้าครุฑดำก็จะเป็นนสสามธรรมดา ครุฑแดงคือแน่นอนแล้วว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ นะครับ เป็นสถานที่ ที่ แฟนคลับ ที่ผู้มีเกียรติ ทุกท่าน ที่ส่งกำลังใจที่เป็นกำลังใจ ให้ลุงพลกับป้าแตน มาตลอด เป็นเวลากว่าสองปีแล้ว ก็ผมได้มาร่วมพิธีตั้งแต่เช้า สักพักแล้วก็ได้มาร่วมอีกในเย็นวันนี้ มีความปิติแทนลุงพลป้าแตน ไม่น้อยเหมือนกัน ครับ แสดงออกถึงกำลังใจ แสดงออกถึงพลัง พลังแห่ง ความดี พลัง แห่งกำลังใจ พลังของทุกๆท่าน เป็นพลังที่เกิดขึ้นจากรัศมีของตนเอง พลังจากรัศมีของ เอฟ ซี ของแฟนคลับ พลังที่มีน้ำใจอันบริสุทธิ์ พลังที่มีแต่ความคิดดีๆเป็นพลังที่เกิดจากธรรมชาติ ลุงพลกับป้าแตน ก็เป็นคนเกิดจากธรรมชาติ ศีลธรรมและธรรมชาติสอนให้เขา กระทำเป็นคนดี แต่ในชั่วชีวิตหนึ่ง ก็ทำให้ถูก บางสิ่งบางอย่างมากระทบกระทำ นะครับ ในทางส่วนตัวผม จะคลุกคลีกับวิชาชีพทนายความมาตลอด ธรรมรังสีของผมก็จะเป็น ความหมายในยะว่ารังสีแห่งธรรม สามสิบกว่าปีผมมีหน้าที่เอาคนออกจากคุก ใช้วิชาชีพทนายความมาตลอด ทำให้ผมเห็นว่า ความยากจนนั้นเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่ที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือความสิ้นหวัง ลุงพลกับป้าแตนสิ้นหวัง ใน ความทุกข์แล้วยังมีทุกข์ยิ่งกว่า คือจะรอดคุกได้อย่างไร สามสิบกว่าปีทำให้ผมเห็นว่า คุก มีไว้ขังคนจนและโง่ ขังคนซื่อคนโซไร้สิทธิเสียง ถูกใส่ความยำย่ำทำลำเอียง ทั้งเบงเบียนไม่เที่ยงไม่เป็นธรรม คุกไม่ได้มีไว้ขังคนชั่ว ที่ฉลาดรอดตัวทุกเช้าค่ำทั้งคนรวยคนร้ายหมายก่อกรรม คลุกก็ทำคานไว้ไม่ได้ตัว คำรังสีเห็น มาตลอดว่า คนถูกจำกัดเสรีภาพล้วนแล้วแต่คนด้อยโอกาส ผมถึงกล่าวว่าความทุกข์ เป็นทุกข์แล้วแต่ที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือความสิ้นหวัง คำรังสีก็เปรียบเหมือน คลินิกรักษาคนไข้ ตั้งแต่แรกที่รับเห็นคนไข้เป็นอย่างนี้แล้วก็บอกกับคนไข้ว่า คลินิกเราจะไม่ทอดทิ้งคนไข้ไว้ระหว่างทาง ทำให้รู้ว่า เขามีโอกาส เขาไม่สิ้นอกไม่เขาไม่สิ้นหวัง เขาเห็นโอกาสที่จะรับความ ยุติธรรมได้รับความเป็นธรรม จากกระบวนการ ที่ ทำลายเขา เอฟ ซี ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ แฟนคลับที่ส่งกำลังใจมา ให้เชื่อมั่นว่า เขา เป็นผู้ถูกกล่าวหา สามสิบกว่าปีของวิชาชีพของธรรมรังสี ทั้งท่านทนายสงกา และผม เห็นมาตลอดและก็ใช้วิชาชีพนี้ช่วยเหลือ คนจนคนยากมาตลอด พื้นเพผมเป็นคนที่ราบสูง คนศรีสะเกษ ครับ ผมก็อยู่ในบ้านนอกคอกนา มีโอกาสมีเครื่องมือเดียวที่จะทำให้ผมเห็นว่าจะได้ช่วยเหลือกันได้คือการศึกษา ก็ได้ไปร่ำเรียน ร่ำเรียนมาจนจบปริญญาและ ประกอบอาชีพวิชาชีพทนายความ มาตลอดกับเพื่อนรักคือท่านทนายสงกา สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบห้าปี พี่น้องครับ ผมมีพญาเว้าให้ฟังว่า คันได้กินลาบก้อยอย่าลืมแจวแพ้วผัก ได้นั่งกินพระเงินพระค่ำอย่าสิลืมกระเบียนหาก คันแม่ได้ขี้สร้างขี้สร้างกังห่มเป็นพญา อย่าสิลืมเศร้าหน้าผู้ขี่ข้วยค่อนกา